สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ ของบ้านสวนทรงรัก พาชมบรรยากาศยามเช้าดวงอาทิตย์สวยงามและมีนกบินด้วยค่ะ ว้าว นกเหยี่ยวนะคะ นกเนี้ยโอ้สวยมากไปแล้วค่ะ คุณสามีคะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
Hello สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ morning ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าดูสวยมากๆดวงอาทิตย์ว้าว
อ๋อดวงอาทิตย์ค่ะ สวย สวยมากค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนี่ค่ะ
สวยมากๆ and เมฆ
โอ้โห
ที่
สวยมากค่ะ แล้วท้องฟ้า
กับปิดปีที่นู่น
นี่ค่ะ
ที่นี่ดวงอาทิตย์
อ่า today I think rain
rain ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ฝนตก
ขอบคุณค่ะ เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้ฝนตกเพราะร้อนมากๆค่ะ เดือนพฤษภาคมก็จริงแต่ร้อนมากค่ะ แดดแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว บ้านสวนหลังน้อย วันนี้คุณสามีตื่นแต่เช้าเลย ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ดวงอาทิตย์ยามเช้าสวยจริงค่ะ ว้าย ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เดือนพฤษภาคมนะคะ สองห้าหกสี่ ค่ะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ โอ้โห นี่แหละคือสวรรค์จริงๆค่ะ ตื่นเช้ามาก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่มีลมหายใจ ทุกๆเช้า ขอบนฟ้าสวรรค์เป็นเช่นใด ขอในแผ่นดินโลกทรงเป็นเช่นนั้นค่ะ นี่ค่ะ สวรรค์สุดยอดค่ะ และแผ่นดินโลกของเราก็จะสุดยอดเช่นกัน นี่ค่ะ สวยงามจริงค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะ สวยจริงๆค่ะ ไม่อยาก ไม่อยากหยุดเลยค่ะนี่ สวยมากๆค่ะ ท้องฟ้า ลูกๆหลานๆ พี่น้องจะได้ชมค่ะ จะได้เอ่อเห็นธรรมชาติที่สวยงามขนาดนี้ บางท่านอยู่ในในกรุงเทพอาจจะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็แล้วก็บางท่านอยู่ต่างจังหวัดก็จริง แต่ท่านไม่ได้สนใจที่จะมองท้องฟ้า ท่านไม่ได้ใส่ใจที่จะชื่นชมธรรมชาติ ท่านก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ แต่เราชาวสวนเราหลงไหลกับธรรมชาติ เราจ้องที่จะมองว่าเมื่อไหร่ธรรมชาติจะเอ่อให้เราเห็นความงดงามเช่นนี้ แล้วเราก็ได้เห็นทุกวันค่ะนี่ค่ะ แทบจะไม่พลาดเลยค่ะ เพราะเราจะมองทุกวัน โอ้ยสวยจริงค่ะ นี่ค่ะ รอบๆค่ะนี่ค่ะ รอบๆบ้านสวนหลังน้อยค่ะ นี่ค่ะ มีฟางด้วยค่ะ มีกองฟางค่ะ ธรรมชาติจริงไหมคะ นี่ค่ะ กองฟางของเราก็เยอะค่ะ เราสั่งไว้เยอะเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ให้ชมเลย นี่ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ต้นไม้ของเรา เราก็เลยต้องสั่ง เอามาไว้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นร้อยก้อนเลยค่ะ เราใช้กัน เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ เต็มหมดเลย สูงอย่างนี้เท่ากันหมดเลย แต่ตอนนี้เราใช้จนเหลือแค่นี้ละ นี่ค่ะ เราใช้เยอะ อุ้ยนกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ ท้องฟ้า อุ้ยสวยจังเลย เห็นไหมคะ ความชื่นชม ธรรมชาติหรือสิ่งดีๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเข้ามาหาเราบ่อยๆ แต่เมื่อเขาเข้ามาแล้วเราได้เห็นเราก็คว้าเราก็ได้สันติสุข แต่เห็นไหมคะ หนึ่งนาทีที่ผ่านไป และหลังจากนั้นเห็นไหมคะ เปลี่ยนละเนี่ยค่ะ ทุกสิ่งอย่างเป็นธรรมชาติล้วนแต่ธรรมชาติแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปทุก กาลเวลา แต่ที่สำคัญเราก็ ไขว่คว้าแล้วก็หาความสุขให้กับ ชีวิตแล้วก็หัวใจเรา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ ท้องฟ้าก็เริ่มที่จะ ไม่เหมือนตอนแรกแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยก็จะเปลี่ยนเห็นไหมคะ ธรรมชาติของการเป็น ธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละเราดูธรรมชาติของการเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็จะอยู่อย่างมีความสุข เพราะว่าเราจะเติมเต็ม เติมพลังให้กับเรา สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้เราสดชื่นแล้วก็ มีพลังมากขึ้นได้ทุกวันค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ บ้านสวนหลังน้อยก็ได้มีโอกาสแบ่งปัน จาก เอ่อ เรียกอะไรดีอะ บุตรชน คนหนึ่งที่สามารถที่จะแบ่งปันได้ เพราะความสามารถแตกต่างกันเนาะ บ้านสวนหลังน้อยก็มีความสามารถแค่นี้ บางท่านอาจจะชื่นชม อาจจะชอบ บางท่านก็อาจจะไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ ความชอบ ของแต่ละท่าน โอเค ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ที่บ้าน เอ่อ ที่ ท้องฟ้าสวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ